ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อน และค้นหานักเก็ตแห่งความรู้ไปกับเราครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราหยิบเรื่องที่ฟังดูน่าตื่นเต้นนะคะ เหมือนในหนังผจญภัยเลยคือเรื่องนักล่าสมบัติค่ะ
ใช่เลยครับ ภาพจำแบบ Indiana Jones หรือลาร่าครอฟที่แบบบุกป่าฝ่าดงไปหาสมบัติโบราณนี่มันเท่มากเลยนะ แต่ในโลกความเป็นจริงมันเป็นยังไงกันแน่ครับอาชีพนี้
ใช่ค่ะ ภาพจำมันชัดนะคะ แต่ว่าความจริงเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มีทั้งเรื่องกฎหมายเรื่องจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วย วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะ ว่านักล่าสมบัติจริง ๆ ยุคนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไง ต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ต่างจากนักโบราณคดีตรงไหน
น่าสนใจมากครับ คือเราจะไปดูกันตั้งแต่เครื่องมือแบบสุดไฮเทคเลยใช่ไหมครับ ไปจนถึงคดีความใหญ่ ๆ ระดับโลก แล้วก็กฎหมายบ้านเรากฎหมายสากลด้วย เรียกว่าเจาะลึกกันเลย
ใช่ค่ะ มาดูกันรอบด้านเลยค่ะ
งั้นเริ่มตรงคำนิยามก่อนเลยไหมครับ นักล่าสมบัติเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบในหนังอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันมีหลายระดับมากเลย ตั้งแต่คนที่ชอบสะสมของเก่า หรือบางคนก็แค่เอาเครื่องตรวจโลหะไปเดินหาของตามชายหาดสนุกสนุกอะไรอย่างนี้
อ๋อ แบบนั้นก็มี
ใช่ค่ะ ไปจนถึงระดับบริษัทใหญ่ ๆ เลยนะคะ ที่ลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้าน ใช้เทคโนโลยีแบบสุดยอดกู้ซากเรือโบราณจากใต้ทะเลลึกเลยค่ะ
โห สเกลต่างกันเยอะเลย แปลว่าแรงจูงใจก็ต่างกัน วิธีการก็ต่างกันไปด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพอเป็นระดับกู้ซากเรือใหญ่ ๆ เนี่ย เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญเลย
เครื่องมือพื้นฐานอย่างไอ้เครื่องตรวจโลหะ Metal Detector นี่คนทั่วไปก็พอหาซื้อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นฮิตช่วงปี 1970 ราคาไม่แพงมาก คนก็ใช้หาเหรียญ หาของเล็กๆ น้อยๆ ตามหาดหรือในที่ส่วนตัว แต่ต้องขออนุญาตเจ้าของที่นะคะ ในไทยมีได้และผิดกฎหมายถ้านำเข้าถูกต้อง แต่ห้ามไปใช้ในที่คนอื่นมั่วๆ นะคะ
ครับผม แล้วถ้าเป็นระดับโปรที่ลงไปกู้ซากเรือใต้ทะเลลึก อันนี้ต้องใช้อะไรบ้างครับ มันคงไม่ใช่แค่ Metal Detector แล้วล่ะ
คนละเรื่องเลยค่ะ อันนั้นต้องใช้เทคโนโลยีสูงมาก อย่างแรกก็มีโซนาร์ชนิดกวาดข้าง Side Scan Sonar ค่ะ ตัวเนี้ยมันจะสร้างภาพพื้นทะเล เหมือนเราเห็นเงาของวัตถุที่มันนูนขึ้นมา เช่นซากเรือ
อ๋อ เหมือนอัลตราซาวด์ทะเลเลย
คล้ายๆกันค่ะ แล้วก็มีเครื่องวัดความเข้มสนามแม่เหล็ก magnetometer อันนี้เอาไว้ลากท้ายเรือ มันจะตรวจจับวัตถุโลหะใหญ่ ๆ ที่อาจจะฝังอยู่ใต้ทรายใต้โคลน เช่น ปืนใหญ่ สมอเรือ อะไรแบบนี้ค่ะ
โห ล้ำมากครับ แล้วถ้าเจอตำแหน่งแล้ว แต่มันลึกมากๆนี่จะลงไปดูยังไงครับ
ก็ต้องพึ่งหุ่นยนต์ค่ะ เรียกว่ายานสำรวจใต้น้ำควบคุมระยะไกล หรือ ROVs เป็นหุ่นยนต์ติดกล้อง มีแขนกล สามารถลงไปถ่ายรูป เก็บตัวอย่างในที่ที่คนลงไปได้นาน หรือว่าอันตรายเกินไปค่ะ
สุดยอดเลยครับ มีแขนกลด้วย แล้วก็มีพวก GPS ช่วยระบุตำแหน่งแม่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งเครื่องหยั่งความลึกหลายลำคลื่น ที่ทำแผนที่พื้นทะเลสามมิติได้ละเอียดมากๆ กับ GPS ที่ระบุพิกัดได้แม่นยำระดับเซนติเมตรเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการล่าสมบัติระดับนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ ต้องใช้ทีมใหญ่เงินทุนมหาศาลเลย
ถูกต้องค่ะ มันกลายเป็นธุรกิจเต็มตัวแล้วค่ะ คนที่จะทำได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติพิเศษมากๆ ไม่ใช่แค่กล้ากับมีดวงอย่างเดียว
ต้องเก่งอะไรบ้างครับ นอกจากใช้เครื่องมือไฮเทคพวกนั้นเป็น
ต้องรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ อ่านเอกสารโบราณ แกะรอยแผนที่เก่าได้ ต้องมีทักษะทางเทคนิคอย่างที่ว่าไป คือใช้เครื่องมือ ดำน้ำขับเรือเป็น แล้วที่สำคัญคือต้องมีหัวธุรกิจด้วยนะคะ เพราะโปรเจกต์หนึ่งมันลงทุนเยอะมาก ต้องระดมทุน บริหารจัดการโครงการ เจรจาเรื่องกฎหมายอีก
โห ครบเครื่องเลยนะครับ เหมือนเป็นทั้งนักวิชาการ นักเทคนิค แล้วก็ CEO เลย แล้วนิสัยใจคอล่ะครับ ต้องเป็นคนแบบไหน
ก็มีทั้งด้านดีและด้านที่อาจจะเรียกว่าเป็นสีเทาๆนะคะ ด้านดีก็คือต้องอดทนมากๆ บางคนหากันเป็น 10 ปี ต้องทะเยอทะยาน กล้าได้กล้าเสีย คิดวิเคราะห์เก่ง
ครับ แล้วด้านเทาๆล่ะครับ
ก็คือความมุ่งมั่นอันเดียวกันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะกลายเป็นความหลงไหลในวัตถุมากเกินไป ยึดติดจนอาจจะทำอะไรที่มันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายหรือจริยธรรมได้เหมือนกันค่ะ บางทีก็อาจจะดื้อรั้นหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมบ้าง
เป็นดาบสองคมจริง ๆ ครับ แล้วความเสี่ยงล่ะครับ ต้องสูงมากแน่
สูงรอบด้านเลยค่ะ เสี่ยงเรื่องเงินอย่างที่บอกลงทุนไปเยอะ ไม่เจอก็จบเลย ล้มละลายได้ เสี่ยงกฎหมาย เจอแล้วอาจจะโดนรัฐฟ้องยึดคืน หรือโดนนักลงทุนฟ้องกลับถ้ามีปัญหา
ๆ ครับ
เสี่ยงเรื่องร่างกายด้วยนะคะ การทำงานในทะเลลึกมันอันตราย ไหนจะความขัดแย้งกับคู่แข่งหรือคนในพื้นที่อีก
โห ฟังดูแล้วชีวิตนักล่าสมบัติยุคใหม่นี้ไม่ง่ายเลยนะครับ มันซับซ้อนกว่าในหนังเยอะมาก
ใช่ค่ะ ด้วยความซับซ้อนและความเสี่ยงพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เดี๋ยวนี้นักล่าสมบัติมักจะอยู่ในรูปแบบบริษัท มีโครงสร้างองค์กร มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาช่วย ทั้งนักโบราณคดี นักกฎหมาย นักวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งมันก็ดีตรงที่ทำให้มีการตรวจสอบด้านกฎหมายและจริยธรรมที่เข้มข้นขึ้นด้วยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างจริงกันบ้างดีกว่าครับ น่าจะเห็นภาพชัดขึ้น เคสแรกที่ดังมาก ๆ เลยคือเมลฟิชเชอร์กับเรือ Nuestra Señora de Atocha
อ๋อค่ะเมลฟิชเชอร์นี่คือตำนานเลยนะคะ เขาใช้เวลาหาเรือสเปนลำนี้ที่จมตั้งแต่ปี 1622 เนี่ย นานถึง 16 ปีเลยค่ะ มีคำขวัญประจำตัวว่า Today's the day คือเชื่อทุกวันว่าวันนี้แหละต้องเจอ
16 ปี สุดยอดจริง ๆ ครับ ความอดทนสูงมาก แล้วอะไรทำให้เขาเจอครับ มีจุดเปลี่ยนอะไรไหม
ก็มีหลายปัจจัยค่ะ ทั้งการค่อยๆ ตามร่องรอยเจอพวกแท่งเงิน ปืนใหญ่ก่อน แล้วก็มีการค้นพบเอกสารสำคัญโดยนักประวัติศาสตร์ชื่อยูจีนไลออน ที่ช่วยแก้ตำแหน่งที่เรือจมนะคะ แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้านะคะ ระหว่างค้นหา ลูกชาย ภรรยา แล้วก็นักดำน้ำก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเรือกู้ภัยล่มในปี 1975
โห เป็นราคาที่สูงมากเลยนะครับ แล้วเรื่องกฎหมายล่ะครับ พอเจอแล้วเขาได้เป็นเจ้าของสมบัติไหม
เขาต้องสู้คดีกับรัฐฟลอริดานานเลยค่ะ แต่สุดท้ายปี 1982 ศาลสูงสุดของสหรัฐตัดสินให้เขาชนะ ได้กรรมสิทธิ์ในสิ่งที่ค้นพบทั้งหมด ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของนักล่าสมบัติเอกชนยุคนั้นเลย
สุดท้ายเจอมูลค่าเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ เจอขุมทรัพย์หลักจริง ๆ ปี 1985 ประเมินกันว่าประมาณ 400-450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีทั้งทองคำ เงิน มรกตเหรียญเงินเป็นแสนๆเหรียญเลยค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งเขาก็ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เมลฟิชเชอร์ที่คีเวสต์ให้คนได้เข้าชม ก็ถือว่าคืนประโยชน์ให้สังคมนะคะ
ฟังแล้วก็ทึ่งนะครับ แต่ก็มีเคสที่จบไม่สวยเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างเรือ SS Central America หรือที่เรียกว่าเรือแห่งทองคำ
ใช่ค่ะ เคสนี้ต่างออกไป ทอมมี่ ทอมสันคนหาเนี่ยเป็นวิศวกร เขาใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เยอะมาก ใช้ ROV ชื่อนีโมหาเรือลำนี้ที่จมในปี 1857 พร้อมทองคำจากยุคตื่นทองแคลิฟอร์เนีย ซึ่งจมลึกมากๆค่ะ ประมาณ 8,000 ฟุต หรือเกือบๆ 2.5 กิโลเมตรเลย
ลึกขนาดนั้นเลย แล้วปัญหาคืออะไรครับ เจอทองแล้วน่าจะรวยเลยสิครับ
เจอจริงค่ะ ปี 1988 เขาบอกว่าเจอทองเยอะมาก จนเหมือนปูพรมไปด้วยทองคำเลย ขายทองที่กู้ขึ้นมาได้ประมาณ 50-52 ล้านดอลลาร์ แต่ปัญหาคือเขาไม่ยอมจ่ายส่วนแบ่งให้นักลงทุน 161 คน ที่เคยลงเงินให้เขาไปตั้งแต่ 12.7 ล้านดอลลาร์น่ะสิคะ
อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะครับ
พอโดนนักลงทุนฟ้องหนักๆเข้าปี 2005 ศาลก็สั่งให้เขาเปิดเผยที่ซ่อนเหรียญทองคำหายาก 500 เหรียญที่ยังหาไม่เจอ แต่ปี 2012 เขาหนีเลยค่ะ
หนีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หายตัวไปเลย สุดท้ายตำรวจก็ตามจับได้ในปี 2015 แต่เขาก็อ้างว่าความจำเสื่อมจำไม่ได้ว่าเอาเหรียญไปซ่อนไว้ไหน ศาลก็เลยสั่งขังไปเรื่อยๆ บวกค่าปรับวันละ 1,000 ดอลลาร์ จนกว่าจะยอมบอก ตอนนี้ก็ยังอยู่ในคุกอยู่เลยค่ะ กลายเป็นคดีฉ้อโกงใหญ่โตไปเลย
โอ้โห จบแบบ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย จากนักล่าสมบัติกลายเป็นนักโทษซะงั้น ทีนี้เคสสุดท้ายที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือโครงการหงส์ดำ Black Swan Project ของบริษัท Odyssey Marine
ใช่ค่ะ เคสนี้สำคัญมาก บริษัท Odyssey Marine Exploration เนี่ยเป็นบริษัทมหาชนนะคะ ปี 2007 เขาประกาศข่าวใหญ่เลยว่าเจอเหรียญทอง เหรียญเงินใต้น้ำ มูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์ หนักตั้ง 17 ตัน ตอนแรกเขาปิดบังชื่อเรือนะคะ แต่ทางสเปนสงสัยว่าน่าจะเป็นเรือรบของตัวเองชื่อ Nuestra Señora de las Mercedes ที่จมไปเมื่อปี 1804
แล้วใช่เรือลำนั้นจริงๆไหมครับ
ใช่ค่ะ พอพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรือ Mercedes จริง รัฐบาลสเปนก็ฟ้องโอดิซีเลยที่ศาลสหรัฐ
สู้กันดุเดือดแน่ๆครับ ผลเป็นยังไงครับ
สเปนใช้หลักกฎหมายที่เรียกว่า เอกสิทธิ์แห่งรัฐ sovereign immunity ค่ะ หลักนี้บอกว่าเรือรบของรัฐเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินของรัฐ และมีเอกสิทธิ์คุ้มครองจากการถูกกู้โดยเอกชน ไม่ว่าจะจมอยู่ในน่านน้ำไหนก็ตาม แม้จะเป็นน่านน้ำสากล
อ๋อ หมายความว่าเอกชนจะไปอ้างสิทธิ์กอบกู้เหมือนเรือสินค้าทั่วไปไม่ได้
ถูกต้องค่ะ ศาลสหรัฐก็ตัดสินเข้าข้างสเปน โอดิซีสู้ถึงศาลสูงสุดแต่ก็แพ้ค่ะ สุดท้ายต้องคืนสมบัติทั้งหมดให้สเปนในปี 2012 คดีนี้เลยกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญ ที่ปกป้องเรือของรัฐโดยเฉพาะเรือรบ จากการกู้เชิงพาณิชย์ไปเลยค่ะ
นักเก็ตสำคัญจาก 3 เคสนี้ก็คือ กฎหมายมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ จากยุค 80 ที่เมลฟิชเชอร์ชนะคดีกับรัฐได้ มาถึงยุค 2010 สิทธิ์ของรัฐในการปกป้องมรดกวัฒนธรรมของตัวเอง โดยเฉพาะจากเรือรบเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาก
ชัดเจนมากค่ะ มันสะท้อนแนวโน้มที่กฎหมายระหว่างประเทศ พยายามจะเข้ามาควบคุมและปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมมากขึ้นค่ะ
แล้วในบ้านเราล่ะครับ กฎหมายไทยว่ายังไงครับ เรื่องนี้ สมมุติผมไปขุดเจอไหโบราณในสวนหลังบ้าน อันนี้จะเป็นของผมไหมครับ
<laughs> คำถามยอดฮิตเลยค่ะ คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ตามพรบโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พศ 2504 ที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ เขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า โบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุที่ซ่อนหรือฝังหรือทอดทิ้งไว้ในราชอาณาจักรไทย โดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของได้เนี่ยให้ตกเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินค่ะ
อ้าว ตกเป็นของแผ่นดินเลยเหรอครับ แล้วคนเจอได้อะไรเลยเหรอครับ แบบนี้ใครจะอยากเอาไปส่งมอบให้ทางการล่ะครับ แอบเก็บไว้เองไม่ดีกว่าเหรอ
กฎหมายเขาก็มีทางออกให้นะคะ คือผู้ที่ค้นพบเนี่ยมีหน้าที่ต้องแจ้งและส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรหรือตำรวจ แต่ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลตอบแทน 1 ใน 3 ของมูลค่าทรัพย์สินที่ประเมินได้ค่ะ
อ๋อ มีรางวัลให้1ใน 3ก็ยังดีนะครับ เป็นแรงจูงใจให้คนส่งมอบไม่เอาไปขายตลาดมืด
ใช่ค่ะ เพราะถ้าเอาไปซื้อขาย ครอบครอง หรือส่งออกโดยผิดกฎหมายเนี่ย โทษหนักมากนะคะ จำคุกเป็น 10 ปี ปรับเป็นล้านเลยค่ะ
โอ้โห หนักเหมือนกันนะครับ ในไทยก็มีข่าวชาวบ้านเจอของเก่าโดยบังเอิญบ่อยๆนะครับ ทั้งพระเครื่องไหโบราณ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าปัญหาลักลอบขุดลักลอบขายก็ยังมีอยู่ ควบคู่ไปกับความเชื่อเรื่องเจ้าที่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อะไรแบบนั้นด้วยค่ะ
แล้วในระดับโลกมีกฎหมายอะไรมาควบคุมเรื่องนี้โดยตรงไหมครับ นอกจากหลัก sovereign immunity เมื่อกี้
มีค่ะ ที่สำคัญมากคือ อนุสัญญายูเนสโกปี 2001 ว่าด้วยการคุ้มครองมรดกวัฒนธรรมใต้น้ำ UNCLOS Convention on the Protection of the Underwater Cultural Heritage UCH ค่ะ อนุสัญญานี้ออกมาเพื่อจัดการกับปัญหาการล่าสมบัติใต้น้ำที่เพิ่มมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีเลย
UCH นี่เขาหมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็คือร่องรอยของมนุษย์ทุกชนิดที่มีลักษณะทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดี ที่จมอยู่ใต้น้ำบางส่วนหรือทั้งหมดเป็นเวลาอย่างน้อย 100 ปีค่ะ เช่น ซากเรือ ซากเครื่องบิน โครงสร้างเมืองโบราณ หรือแม้แต่แหล่งก่อนประวัติศาสตร์ใต้น้ำ
100 ปีขึ้นไป แล้วหลักการสำคัญของอนุสัญญานี้ที่มันต่างจากแนวคิดของนักล่าสมบัติคืออะไรครับ
มีหลักการสำคัญสำคัญเลยค่ะ ข้อแรกคือ การอนุรักษ์ณที่ตั้ง in situ preservation ค่ะ คือเขาให้ความสำคัญกับการเก็บรักษามรดกวัฒนธรรมใต้น้ำไว้ในที่ที่มันจมอยู่นั่นแหละ เป็นทางเลือกแรกเลย ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็ไม่ต้องรีบกู้ขึ้นมา ซึ่งอันนี้ตรงข้ามกับนักล่าสมบัติเลย ที่อยากจะเอาของขึ้นมาให้เร็วที่สุด
อ๋อ เน้นเก็บไว้ที่เดิมก่อน แล้วมีอะไรอีกครับ
ข้อ 2 คือห้ามการแสวงหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะ คือห้ามซื้อขายหรือเก็งกำไรจากมรดกวัฒนธรรมใต้น้ำเด็ดขาด แล้วก็ระบุชัดเจนว่ากฎหมายว่าด้วยการกอบกู้เรือ Law of Salvage ที่นักล่าสมบัติทางทะเลชอบใช้อ้างสิทธิ์ในการแบ่งปันทรัพย์สินที่กู้ได้เนี่ย เอามาใช้กับ UCH ตามนิยามของอนุสัญญาไม่ได้แล้ว เว้นแต่จะได้รับอนุญาตและทำตามหลักการของอนุสัญญาค่ะ
โห ชัดเจนมากเลยครับ เหมือนมีทั้งกฎหมายในประเทศอย่างพรบโบราณสถานของเรา แล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศอย่างอนุสัญญายูเนสโกมาช่วยกันปกป้องมรดกเหล่านี้เลยนะครับ มันบีบพื้นที่ของนักล่าสมบัติเชิงพาณิชย์ให้แคบลงเรื่อยๆ เลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นคีมหนีบทางกฎหมายเลยนะคะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากยุคก่อนมากจริง ๆ ค่ะ ยุคทองของการล่าสมบัติแบบเสรีอาจจะจบลงแล้วก็ได้ค่ะ
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะสงสัยครับ แล้วนักล่าสมบัติกับนักโบราณคดีเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ เพราะดูอย่างในหนัง Indiana Jones นี่เขาก็เป็นศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี แต่ก็ออกไปผจญภัยล่าสมบัติเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะคนสับสนกันเยอะจริง ๆ จุดต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อยู่ที่เป้าหมายค่ะ
เป้าหมายต่างกันยังไงครับ
นักโบราณคดีเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ เป้าหมายหลักคือความรู้ คือการทำความเข้าใจอดีตของมนุษย์ ผ่านหลักฐานทางวัตถุ และที่สำคัญที่สุดคือบริบทของมันค่ะ
บริบทหมายถึงอะไรครับ
บริบทก็คือข้อมูลแวดล้อมทั้งหมดของสิ่งที่ค้นพบค่ะ เช่น มันวางอยู่ที่ไหน อยู่ร่วมกับอะไร ดินชั้นไหน สิ่งเหล่านี้มันบอกเล่าเรื่องราวได้ค่ะ การขุดค้นทางโบราณคดีจึงต้องทำอย่างระมัดระวัง บันทึกทุกรายละเอียด ทั้งการวาด การถ่ายรูป การสแกนสามมิติ เพราะการเคลื่อนย้ายวัตถุโดยไม่บันทึกบริบทก็เท่ากับเราทำลายข้อมูลทางประวัติศาสตร์ไปเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสนใจเรื่องราวไม่ใช่แค่ตัววัตถุ
ใช่ค่ะ ส่วนนักล่าสมบัติโดยทั่วไปแล้วอ่ะเป้าหมายหลักมักจะเป็นตัววัตถุที่มีมูลค่าทางการเงิน หรือคุณค่าในการสะสม อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับบริบท หรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากเท่าไหร่ ซึ่งในมุมมองของนักโบราณคดีการกระทำแบบนั้นก็เหมือนกับการปล้นสะดมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ค่ะ
และแบบ Indiana Jones ล่ะครับ ที่ชอบพูดว่า "It belongs in a museum" ดูเหมือนจะทำเพื่อส่วนรวมนะครับ
<laughs> อินดี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างทั้งแรงบันดาลใจและความเข้าใจผิดไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ข้อดีคือทำให้คนสนใจประวัติศาสตร์ โบราณคดี อยากผจญภัย แต่ข้อเสียคือมันทำให้ภาพของงานโบราณคดีดูง่ายเกินไป แล้วก็อาจจะทำให้คนมองว่าการไปหยิบฉวยวัตถุโบราณจากที่ต่างๆ มาเข้าพิพิธภัณฑ์เป็นเรื่องที่ทำได้ โดยมองข้ามความสำคัญของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และการเคารพแหล่งข้อมูลไปค่ะ
จริง ๆ แล้วงานโบราณคดีส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในห้องสมุด ในห้องแลบ หรือค่อยๆ ใช้เกรียง ใช้แปรงค่อยๆ ขุดมากกว่าวิ่งหนีหินยักษ์นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวเราะอินดี้เองก็เคยพูดในหนังนะคะว่า งานโบราณคดี 70%ทำในห้องสมุด งานภาคสนามจริง ๆ มันละเอียดละออ และต้องใช้ความอดทนสูงมากค่ะ ไม่ใช่แค่บูล้างผลาญอย่างเดียว
ครับผม ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วนะครับ โลกของนักล่าสมบัติที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนการปะทะกันจริง ๆ นะครับ ระหว่างการค้าการแสวงหากำไรกับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ มันเปิดประตูให้เราเข้าถึงอดีตได้มากขึ้นก็จริง แต่ในขณะเดียวกันกฎหมายก็พยายามสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องอดีตนั้นไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ นักเก็ตสำคัญที่เราอาจจะได้จากเรื่องนี้ก็คือ ยุคทองของการล่าสมบัติแบบเอกชน ที่มุ่งเน้นผลกำไรเป็นหลักอย่างเดียวเนี่ย อาจจะค่อยๆ หมดไปแล้วจริง ๆ ค่ะ เพราะกฎหมายทั้งในระดับประเทศและระดับโลกต่างก็เข้มแข็งขึ้น โดยเฉพาะหลังคดีหงส์ดำที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
อนาคตของการค้นพบทางประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีครั้งใหญ่ ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่นักผจญภัยคนเก่งคนเดียว หรือบริษัทเอกชนที่มีเงินทุนอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ อนาคตอาจจะอยู่ที่การร่วมมือกันมากกว่าระหว่าง เอกชนที่มีเทคโนโลยี รัฐบาลที่แต่งผู้ดูแลมรดก และสถาบันการศึกษาที่มีความรู้ทางวิชาการ เพื่อเป้าหมายหลักคือการสร้างองค์ความรู้และการอนุรักษ์ ให้สมบัติที่ค้นพบเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ไม่ใช่แค่ตกอยู่ในมือของคนไม่กี่คนค่ะ
เพื่อให้เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในวัตถุเหล่านั้น มันถูกบอกเล่าออกมาได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อคิดปิดท้ายวันนี้อาจจะเป็นคำถามให้เราลองคิดกันต่อก็ได้นะคะว่า สมบัติที่แท้จริงที่เราค้นพบจากอดีต มันคือทองคำเงินตรา หรือมันคือเรื่องราวของมนุษย์เราเองกันแน่ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อหลักฐานต่างๆ ได้รับการปกป้อง ศึกษาและแบ่งปันร่วมกันค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ใครมีความคิดเห็น หรืออยากแลกเปลี่ยนมุมมองในเรื่องนี้ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม Brain Nuggets Time Podcast นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ